ตัวอย่างนะคะ ข้อสุดท้าย แก๊สหุงต้มนะคะ เขาบอกว่าเป็นสารละลายของแก๊สโพรเพนและบิวเทนนะคะ ผสมกัน โจทย์บอกว่าถ้าแก๊สหุงต้มถังหนึ่งเนี่ยมีปริมาตร สามสิบ ลิตรนะคะ คือปริมาตรรวมในแก๊สหนึ่งถังเนี่ยสามสิบ ลิตร ใน สามสิบ ลิตรนี้เนี่ยมีแก๊สบิวเทน เจ็ดจุดห้า ลิตร อยากจะรู้ว่าแก๊สหุงต้มถังนี้เนี่ยมีความเข้มข้นของแก๊สบิวเทน ร้อยละเท่าไหร่โดยปริมาตรต่อปริมาตร ดังนั้น จากโจทย์ข้อนี้เราได้อะไรบ้างคะจากโจทย์ อันแรกนะคะ ตัวละลาย ตัวละลายคือใครคะ คือแก๊สบิวเทนใช่ไหม นะคะ แก๊สบิวเทนนะคะ แก๊สบิวเทน นะคะ แก๊สบิวเทนเท่าไหร่คะ เจ็ดจุดห้า ลิตร ต่อไปค่ะ ปริมาตรสารละลายเท่ากับเท่าไหร่คะ ปริมาตรสารละลายเท่ากับ สามสิบ ลิตร อ่า อยากจะรู้ว่าแก๊สบิวเทนเนี่ยมีความเข้มข้นร้อยละเท่าไหร่โดยปริมาตรต่อปริมาตร เราต้องใช้สูตรอะไรคะ บอกมาขนาดนี้แล้ว ต้องเป็นสูตร อันนี้เราคิดไว้ คิดไว้แยกก็ได้นะคะ เวลาทำข้อสอบ หรือจะเขียนลงไปเลยก็ได้ค่ะ อ่ะ เราใช้สูตรอะไรคะ สูตร ร้อยละโดยปริมาตรใช่ไหม ต่ออะไรคะ ปริมาตรนะคะ เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับปริมาตร ตัวละลาย หารด้วย ปริมาตร สารละลายใช่ไหมคะ คูณด้วยอะไรคะ อย่าลืม หนึ่งร้อยนะคะอ่ะทีนี้เนี่ยเวลาทำข้อสอบเนี่ย คิดเลขไม่เก่ง คิดไม่ทัน หรือคิดไม่ถูก แต่ว่าเขียนสูตรมาให้คุณครูเนี่ย เลือกสูตรใช้ถูกเนี่ย อันนี้ก็ได้คะแนนด้วยนะคะ อย่างน้อยๆเขียนสูตรมานะคะ แล้วก็เขียนตรงนี้มาด้วยก็จะดีมากนะคะ ก็จะให้คะแนนบวกไปอีกนะคะ ทีนี้มีอะไรต่อคะ ปริมาตรตัวละลายเราเท่ากับเท่าไหร่คะ แทนค่าลงไป เท่ากับ เจ็ดจุดห้า ลิตร หารด้วยอะไรคะ ปริมาตรของสารละลายนั่นก็คือ ปริมาตรของแก๊สถังนี้นั่นเองก็คือ สามสิบ ลิตรนะคะ คูณด้วยอะไรคะ หนึ่งร้อย เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับเท่าไหร่คะ อ่ะ ศูนย์ ตัดศูนย์ไปก่อนค่ะ อ่ะ ตอนนี้ก็จะเหลือ เจ็ดจุดห้า หารสามคูณด้วยสิบค่ะ ได้เท่าไหร่เอ่ย อ่า เจ็ดจุดห้า หารสามได้เท่าไหร่คะ ถ้าไม่ได้กดเครื่องคิดเลข อ่ะไหนลองคิดสิ สามหนึ่งสาม สามอะไรใกล้กับเจ็ด สามสองหก เหลือเท่าไหร่คะ อีกเท่าไหร่เป็นเจ็ดเหลืออีกหนึ่งใช่ไหม ก็เป็นสิบห้า ใส่จุด สามอะไรได้สิบห้าคะ สาม ห้า สิบห้า ดังนั้นข้อนี้ก็จะเท่ากับ เท่ากับอะไรคะ เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับเท่าไหร่คะ ก็จะเท่ากับ สองจุดห้า คูณสิบ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย สองจุดห้า คูณสิบ เป็นเท่าไหร่คะ ใช่ สองร้อยห้าสิบไหม อ่า เวลาทำนะคะ ถ้าใครถอยจุดไม่เป็นอ่ะ สองจุดห้า คูณสิบ ก็ถอยจุดไปหนึ่งหลักนะคะ ถอยจุดไปหนึ่งหลัก จาก สองจุดห้า ก็จะกลายเป็น ยี่สิบห้า นั่นเองนะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็จะเท่ากับ ยี่สิบห้า นะคะ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ต้องใส่หน่วยเป็นอะไรคะเนี่ย